สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ใส่วิกผมแท้ของ verywigs อยู่นะคะ ทรงนี้นะ ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ 13 นิ้วนะคะ วัดจากกลางศีรษะจนถึงปลาย แล้วก็เป็นงานทอ full silk เต็มบริเวณด้านหน้านะคะ จะเป็นหนังศีรษะเสมือนจริงสุขภาพดีเต็มข้างหน้าเลย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าพื้นงานเขาเป็นยังไง ซึ่งตัวนี้ลูกค้าสามารถไดเปลี่ยนแสกได้นะคะ ใครที่ชอบแบบว่าแสกกลาง แสกข้างอะไรอย่างเงี้ย ไดเปลี่ยนแสกได้หมดเลยนะคะ จัดแต่งให้เข้ากับบุคลิกเราได้หมดเลย ผมเป็นผมแท้ 100% นะคะ สามารถหนีบได้ไดได้และย้อมสีผมเพิ่มเติมได้ อันนี้เปิดที่หนีบผมแล้วนะคะ สามารถหนีบได้นะ ใครอยากได้ทรงไหนหนีบได้เลยนะคะ หนีบได้ตลอดเลยค่ะลูกค้า ถ้ารู้สึกว่าผมไม่เรียบก็หนีบได้เรื่อยๆนะคะสำหรับพวกผมแท้นะ หนีบไปแล้วจะไม่ขาดไม่ร่วงหรือผมละลายนะคะลูกค้า เดี๋ยวจะถอดออกมาให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้ใครที่ผมยาวต้องใส่ในเก็บผมให้เรียบร้อยแบบนี้ แต่ถ้าใครที่อยู่ในกลุ่มผู้ป่วยไม่จำเป็นนะคะลูกค้าที่บอกว่าพื้นงานนะคะเป็นแบบนี้เลยงานทอ full silk หนังศีรษะเสมือนจริงสุขภาพดีเต็มบริเวณด้านหน้าก็คือเต็มด้านหน้านี้เลยนะคะ เต็มหมดเลยไดเปลี่ยนแสกได้หมดเลยค่ะ ไดเปลี่ยนแสกได้หมดเลยนะคะ ถ้าใครที่สนใจเนาะตัวนี้นะคะ สามารถติดต่อ verywigs มาได้นะคะ สวัสดีค่ะ